สำหรับสาวๆที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าแบบครบองค์เลยนะคะ ก็ขอแนะนำเซตนี้เลยค่ะ จากแบรนด์ irich นะคะ ที่จะดูแลทั้งเรื่องของการทำความสะอาดบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ และการปกป้องผิวจากแสงแดดค่ะ อย่างตัวโบเองนะคะ ปัญหาที่พบก่อนที่จะมาเจอแบรนด์นี้นะคะ ก็คือผิวหมองคล้ำนะคะ ผิวแห้งขาดน้ำผิวเริ่มมีริ้วรอยนะคะฝ้ากระจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าพอมาเจอแบรนด์นี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกๆอย่างเลยนะคะ คือใช้เพียงเซตนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปหาแบรนด์อื่นเลยค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นสบู่ทองคำนะคะ ซึ่งทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมาก และผลิตภัณฑ์ที่ใช้คือค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะ สัมผัสได้เลยเวลาล้างหน้าเสร็จเนี่ยผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซรั่มนะคะ ซึ่งเขาจะเข้าไปดูแลแล้วก็มีความเข้มข้นสูงมาก รู้สึกได้เลยนะคะ เวลาหลังใช้เนี่ยผิวหน้าของเราจะชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็อิ่มมากๆ ตื่นเช้ามายิ่งตอนนอนนะคะ พอโบกเข้าไปอ่ะตื่นเช้ามารู้สึกเลยนะคะว่าผิวนะคะ อิ่มน้ำเหมือนมีการเติมเต็มแบบสุดๆเลยนะคะ จบด้วยตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นกันแดดที่สามารถ tone up แล้วก็ปรับสีผิวให้สวยสม่ำเสมอได้ด้วยนะคะ จัดเลยนะคะเซตนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปมองหาแบรนด์อื่นเลย คือใช้เพียง1เซตนะคะ ก็สามารถเห็นความแตกต่างของผิวได้เลยค่ะ ทั้งเซตสุดคุ้มนะคะ ปกติราคา 1,830 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครสั่งทั้งเซตพร้อมกันตอนนี้ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะ เพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรี จ่ายปลายทางได้ด้วยนะคะ